อยากมันเข้าตึกแดง
อ่ะอันนี้อะไรเก็บเสียงเหรอ
เก็บเสียงแล้วก็อันนี้เกาะกลาง
This is Celeste. Here, just a gentle reminder to keep an eye out for those salvage sites bringing in West.
เย เจ
It may be just what we need to get her to pull her weight.
หวานเจี๊ยบ
ไปตึกแดงกันแหละ
Go to research and administration.
ไป เฮ้ยผมอยากลองยิงปืนว่ะ อยากลองไฟเลสว่ะ
ยิงเลย
โอ้โหมีคนใกล้ๆว่ะเดี๋ยวไปยิงคนดีกว่าปะซ้ายมือปะ ไปกัน เอ็น อี ไปกันทุกคนใกล้ๆด้วยโอ้โหน่าจะบนตึกปะวะ
บนตึก
ไปดิพี่ใกล้
ข้างบนนะ
Danger by that building.
ๆอ้าวของครบ
ข้างด้านข้างด้านข้างมีบันไดอยู่ด้านข้างมีบันไดน่าจะไกลอยู่ว่ะ
เขาฟาร์มมาให้เราแล้วเนี่ย ขอให้เราไปเอาแค่นั้น
เนี่ยสลิงอ่ะ
อะไรวะเนี่ยของใครเนี่ย
เอาผมเข้าไปก่อนแล้วกัน
อะไรเนี่ย
อ๋อมันอยู่ตรงไอ้นี่เลย
จึงประสงค์ว่ามันอยู่ในนี้แน่นอน โอ้ย โอ้โหโคตรใกล้อ่ะ
รอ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 ในนี้รอในนี้เดี๋ยวมันจะโผล่ประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอ้าอะไรอะไรอะไรขบกู โอ้จะได้เกาะวะ
มาแล้ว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 ขวามือ
เสียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวรอมันเปิดรอมันเปิด
เดี๋ยวผมอยู่อีกทิศหนึ่ง
อืม
เฮ้ย ข้างบนเหรอ
เออว่ะบนว่ะ
ผมรอประตูนี้
มันต้องโดดลงมาดิถ้ามันจะเอาของ
มันยังไม่ได้เปิดเลยห้องเนี้ยเดี๋ยวมันต้องมาแหละ แต่มันระแวงเราไงเมื่อกี้เรายิงไป
แม่มัน มันได้ยินเสียงอยู่แล้ว
อ๋อยเจอแมงเกาะหน้า
เออแต่เรานิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวก็มา
สวย นี่ไงมา อยู่อยู่ข้างบน
ทางพี่เหรอ ทางผมผมได้ยินเบาๆอ่ะ
มาแล้วกำลังมาเปิดประตูนี้ วิ่งขึ้นมาอยู่
ง้างรอเลย
มันเงียบมันฟัง ไม่รู้มัน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หรือว่าอยู่ข้างบนวะ
ใจเย็นเรานิ่งไว้ก่อน เวลาเลอะเวลาอีกเยอะ มันก็เงียบมากเลยนะจริงๆมันอยู่แถวนี้เอง ทางผมได้ยินเสียงว่ะ
เสียงเดินบนหญ้าอยู่ข้างบนปะ
อืม เหมือนโดดลงมาแล้วป่ะ โอเคมันงัดอยู่ตรงนี้
ฝั่งผมนะใช่ปะ ข้างบน
ข้างบนอะเสียงมันข้างบนอะจากผมอะ
อืม ไม่ไม่ด้านข้างนี้มันมี
เพราะว่าถ้าเราเปิดประตูไปนี่เสียงดังเลย
ดังเลย
ให้มันงัดหาของให้ มาแล้ว
อันนี้เสียง ข้างในละ สวยพี่
รู้ว่า
มีอีกสองนะมีอีกสอง
มีตัวมีตัว ผมปาระเบิดไปปาระเบิดไป
มาเลยสวยสวยสวยกอแตกหนึ่งกอแตกหนึ่ง
ไปไปชาร์จชาร์จ
ล่วงล่วงเหลืออีกหนึ่ง ล่วงล่วงตายหมด
สวย
เก็บรีบเก็บ
finish
Sorry boys.
ปุ๊บ ฮิวก่อนแล้วหาของกันไปก่อนเลย
ของผมรุดเร็วอยู่แป๊บ
โดนเติร์ดกูแทง
เออ
<laughs> เห็นพี่วิ่งเข้าก่อนก็นะตามไปแล้วผม
เออตามอยู่แล้วเพราะผมตามกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะ แล้วพี่ โดดหนีเหรอ
หมดละที่ผม
นั่นแหละไอ้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร
โอ้โหหนักเลยกูทีนี้ <laughs> เดี๋ยว
ไปปืนเวลสี่กี้ มันใช้กระสุนอะไรเฮฟวี่
อย่าลืมฮิวกันให้เต็มก่อนเด้อ
อืมฮิวอยู่
ผมไม่แทบไม่เจ็บเลยพี่
เดี๋ยวรอบนี้ดึงเกาะมันไปก่อนเผื่ออะไรเกิดขึ้นจะได้อันนี้
โอ้ย ผมย่อยปืนนี้ดีกว่า โอเค
ตัว
ผมน่าจะเก็บอะไรไม่ได้แล้วพี่
เออตัวแม่งหนักเฉยแล้ว What the fuck ทางออกอยู่ทางนู้นนะถ้าเกิดอยากจะออก
ไปออกเถอะ
เอาอะไรก็ได้แม่งเก็บของมั่วซั่วแล้วพร้อมออก
ไหนขอผมขอดูตัวนี้หน่อยมีอะไรบ้าง
เก็บปืนมา
ไป ออกเถอะทุกคน
แต่ละคนตัวหนัก
แค่มันโดนปืนผมไปแม่งก็เราก็เล่นง่ายแล้วอะ โดนไปสองเม็ดอะ <laughs> คือ
เนี่ยบอกว่ามันมันงัดมันงัดอยู่ตรงเนี้ยมันเห็นป่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
มันงัด
อ่า
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฟาสมาร์คจุดออกหน่อย ห้าร้อยเมตรเหรอ
เนี่ยข้างหน้า
ไปตรงนู้นเหรอ
นี่ไงตรงนี้ไง
เนี่ยตรงไปก็ตรงไปที่เราตายตอนแรกอะ เอ้ยแต่ข้างในยังมีป้อมปืนนะไปเอาอะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมเข้าไปอีก
เสียง โอ้ยโอ้โห โอ้พี่ปอนผมว่าพี่เก็บปืนพี่ไว้เถอะ เสียงโคตรดังเลย
<laughs>
<laughs> ด้วยความหวังดี
เห็นป้อมปืนตรงนี้ สาธุ
อืม
ครับ ไม่มีจ้ะ
โอ้ติดบั๊กติดบั๊ก อย่าอย่ามาบั๊กแถวนี้ power bank <laughs> โทรศัพท์ไปแบตหมดมาเก็บ power bank ไป ไปนะทุกคน เก็บไม่ได้แล้วของเต็มหมดแล้ว เปิดนะ
ตรงเรื่อย
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนว่ะพี่เราจะลงไปจริงเหรอ
ๆไม่เดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆแหละมันมีทางขึ้น จำได้ไหมตรงที่ตายกันเนี่ย
เออเหอะตรงนี้เลยผมตายข้างกล่องนี้เลย
เออนั่นแหละ
ขึ้นบนใช่ไหม
ตรงไปทางตรงไปมีทางขึ้น
ขึ้นตรงนี้ก็ได้อ๋อไม่ได้นะ
อืม
เฮ้ยทำไมเดินเอื่อยๆกันนะเป๋าหนักเหรอ
เต็ม
นั่นแหละครับ
งัดซะหน่อย นี่แหละจังหวะงัดนี่แหละเฮียกูล่วงเลย เก็บไม่ได้ว่ะโอ้เต็มหมดแล้ว
มี
โอ้ย อย่าอย่าทำร้ายฉันขอร้องเฮ้ยมีตัว
ปิดประตูปิดประตูหน่อยเด้อคนรุดอยู่ อ๋อวิ่งออกไปแล้ว
อืม
กำลังเหมือนแบบกำลังนั่งย่องขี้อยู่อะ <laughs>
อ๋อมันเหมือนเป็นลูกซองเล็กๆว่ะ ปืนเนี้ย โอ้มีเสียงปืนยิงใกล้ๆด้วยว่ะ ไม่เอานะ
แม่งถ้าไฟนี้ก็คือต้องโยนของทิ้งเพื่อวิ่งหนีวิ่งให้เร็วๆได้
อิ่มแล้วพอแล้ว
กดโหลด
อ้อมไปเปิดนะโอ้มันเห็นอีกแล้วอู้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็น
Rocketeer หลบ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 ก็หลบ
ผมไปเปิดประตูไว้ก่อนนะ
ได้เลยได้เลยเรายิงกันให้อยู่
เวบเวบ โอ้ยเหี้ยหาที่หลบตรงไหนดี ตรงดอยนี้แล้วกัน
ใน รถเมล์
คงไม่มีใครเห็นหรอกตรงดอยเนี่ย นี่ซอกหินตรงนี้โอ้โหมีพุ่มด้วยโอ้โหดักได้โคตรดีตรงนี้
ที่ถ้าใครมีไอ้ Fireball Burner นี้ ผมสามารถค้าไปที่พ่นไฟได้นะตอนนี้
ไม่มี
<laughs> มันต้องอัปเกรด skill อันนี้
เอ้อเปิดแล้วเหรอ
ใกล้ละใกล้ละ
ยัง
เดี๋ยวเพิ่งวิ่งนะ ดูไอ้นี่ให้หน่อย
มันดูเวลาตรงไหนวะเนี่ยว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่
Rocketeer มันอยู่ไหนอ่ะฝาก mark หน่อย
ไม่เห็นเลย ปะเปิดแล้ว
วิ่งโคตรอืดเลย
กิ่งยังไม่ไป
<laughs> อิ่มกันเกินอะอิ่มกันเกิน
มันอิ่มเกิน
สายฉกกันเราอะ ไอ้นั้นวิ่งเข้ามาเฮ้อ